สวัสดีผู้ชมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวชลมาศน้อยโสภาวิทยากรปฏิบัติการ กลุ่มงานกฎหมาย 2 สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะ ในวันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงในการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติ สร้างเสริมสังคมสันติสุข พศ จากท่านวิชัย สุดสวาสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะผู้เสนอร่างพระราชบัญญัตินี้ค่ะ โดยที่ร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข พศ มีสาระสำคัญเพื่อให้มีกฎหมายว่าด้วยการสร้างเสริมสังคมสันติสุข โดยให้ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง และการแสดงออกทางการเมือง พ้นจากความรับผิดตามกฎหมาย รวมทั้งเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการกระทำดังกล่าวค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมการสัมภาษณ์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวชลมากน้อยโสภาวิทยากรปฏิบัติการสำนักกฎหมายนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงในการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข จากท่านวิชัย สุดสวาสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ในฐานะผู้เสนอร่างพระราชบัญญัตินี้นะคะ ซึ่งบทสัมภาษณ์นี้จะนำไปเผยแพร่ในเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว และก็ขออนุญาตนำไปจัดทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่ทางช่องทางต่างๆ ของสำนักกฎหมายนะคะค่ะในการดำเนินการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ มีดิฉันซึ่งเป็นวิทยากรปฏิบัติการและคุณไพบูลย์กระจ่างวุฒิชัย นิติกรปฏิบัติการและผู้สังเกตการจากกลุ่มกฎหมาย 2 ค่ะค่ะขออนุญาตเข้าในประเด็นแรกเลยนะคะค่ะ ประเด็นจากร่างพระราชบัญญัติขอทราบถึงมุมมองของท่านเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคเหตุผลและความจำเป็นในการเสนอร่างพระราชบัญญัตินี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วเราต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีความคิดเห็นต่างกันทางการเมืองเนี่ยยาวนานมากนะครับเป็นเวลา 20 กว่าปีนะครับทำให้ความแตกแยกนี้มันฝังลึกนะครับในจิตใจของคนไทยโดยเฉพาะเป็นแยกเป็นสีเสื้อนะครับและต่างคนก็รัฐบาลเองนะครับในยุคนั้นก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปด้วยคดีฟาร์มขับเคลื่อนไปด้วยการผิดกฎหมายทั้งหมดนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มัน มันจำเป็นและก็สิ่งหนึ่งที่เรายอมรับกันไม่ได้ก็คือบุคคลที่มาต่อสู้เพื่อกับให้กับความเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่ไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองนะครับครอบครัวตัวเองแต่สิ่งหนึ่งที่เขาต่อสู้เนี่ยเขาต่อสู้เพื่อความคิดที่เห็นต่างกับรัฐบาลในปัจจุบันหรือว่าในยุคนั้นนะครับทีนี้คดีความต่างๆในการบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลนะครับแต่ละยุคนะครับ ทำให้ไม่มีความยืดหยุ่นนะครับและบังคับใช้กฎหมายอย่างรุนแรงก็ตัดสินถึงขนาดจำคุกตัดสินถึงขนาดตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับมันก็หลากหลายกันมาตลอดโดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่เป็นโอกาสนะครับที่พี่ได้เสนอร่างบัญญัติฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ยครับสร้างเสริมสังคมสันติสุขจริงๆแล้วชื่อเนี่ยนะครับบางคนอ่านชื่อแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคำว่านิรโทษกรรมแต่เป้าหมายคือเราไปจุดมุ่งหมายก็คือนิรโทษกรรมเพื่อตั้งใจที่จะให้บุคคลนั้นได้กลับมาเพื่อมาช่วยกันบริหารประเทศนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่สามารถที่จะแนะนำนะครับรุ่นต่อไปในเรื่องของการ ความแตกต่างทางการเมืองให้กับรุ่นหลังด้วย
ค่ะคำถามต่อไปนะคะ ถ้าคิดว่าการตราพระราชบัญญัตินี้เนี่ยจะก่อให้เกิดประโยชน์ทางการเมืองประเทศชาติและประชาชนอย่างไรคะ
คือจริงๆแล้วถ้าเรากรากฎหมายฉบับนี้ขึ้นมานะครับอย่างที่ผมบอกนะเราให้โอกาสทางสังคมนะครับกับผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองมาตลอดนะครับและเป็นกฎหมายที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับให้กับประเทศใครก็ได้นะอยู่ในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นวุฒิสภาหรือว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเองนะครับซึ่งได้ผ่านวาระหนึ่งไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในขั้นตอนอีกรอเข้าวาระ2วาระ3นะครับเพราะว่าเราผ่านกับชั้นกรรมาธิการเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเรามาทำประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับความเห็นต่างทางการเมืองมันเกิดได้ทุกยุคทุกสมัยครับเรามากีดกั้นไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะต้องให้สังคมต้องยอมรับกันว่าในเมื่อ นะครับเรากรากฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยๆคนที่แตกต่างความคิดเห็นแตกต่างมันจะได้กลับเข้ามาสู่โหมดของความคิดเห็นเป็นหนึ่งเดียวนะครับและจะสร้างสรรค์ในเรื่องของสังคมสันติสุขให้กับประเทศของพวกเรา
ต่อไปเป็นประเด็นจากการอภิปรายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ข้อที่1ก็คือท่านเนี่ยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมแก่ผู้ชุมนุมและผู้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างไรคะ
คือจริงๆแล้วความคิดเห็นนะตามที่เราได้อภิปรายในสภากันอย่างกว้างขวางนะครับอย่าง บางพรรคการเมืองนะครับเขาก็มองว่าอยากจะให้เรานิรโทษกรรมให้กับทุกคนทุกกลุ่มแต่พวกเรายืนยันมาตลอดเวลาว่าไอ้เรื่องของคดีอาชญากรรมหรือว่า ในเรื่องของมาตรา 112 นะครับพวกเรารับไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของ สิ่งที่พวกเราไม่กล้าไปแตะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเราไม่กล้าก้าวล่วงเรื่องศาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ ใน สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเปราะบางและพี่น้องชาวไทยเนี่ยส่วนเขาไม่ยอมรับกับเรื่องนี้นะครับเรื่องนั้นก็จริงๆแล้วพวกเราเองนะครับเราก็อยากถ้าไม่ได้ไปเกี่ยวกับ112เราก็อยากจะให้ทุกคนได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับ
คำถามต่อไปนะคะ ในมุมมองของท่านเนี่ยการสร้างเสริมสังคมสันติสุข เพื่อสร้างความสามัคคีปองดอง และสร้างความสงบให้แก่สังคมไทยเนี่ยควรมีแนวทางยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วแนวทางก็คือเราถ้าเรานิรโทษกรรมให้กับพวกนี้นะครับเรามาสร้างเสริมให้สังคมเรามีความสันติสุขเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าบุคคลที่ออกไปต่อสู้บุคคลที่เห็นต่างทางการเมืองเนี่ยอย่างน้อยๆเป็นบุคคลที่มีความคิดรักบ้านรักเมืองนะครับต้องให้โอกาสเขาได้มาทำงานนะครับกลับมาทำหน้าที่ของเขาหรือว่ากลับมาทำสิ่งที่เขารักนะครับเพื่อบ้านเมืองของพวกเรานะครับ เรามีโอกาสได้สลายสีเสื้อนะครับซึ่งเป็น บรรทัดฐานหนึ่งที่ทำให้บ้านเมืองเราสงบขึ้นมานะครับณปัจจุบันนี้ถึงว่ามีความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกันแต่เราไม่ถึงขนาดรุนแรงปิดถนนปิด สถานที่ราชการหรือว่าปิดอะไรต่ออะไรที่เกิดขึ้นมานะครับทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยมันเป็นบ้านเมืองที่การพัฒนาล่าหลังเกิดขึ้นนะครับล่าหลังมาตลอดแล้วกว่าจะขึ้นมาเหตุการณ์อย่างนี้นะครับไปสู่ ในเรื่องประเด็นของ การยึดอำนาจทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะให้ บ้านเมืองเราวกเข้าไปในโหมดนั้นอีกแล้วนะครับเพราะงั้นก็เลยเราว่าถ้าพรบฉบับนี้ออกไปเนี่ยมันจะได้เกิดกับ ทุกภาคส่วนนะครับและก็บุคคลทุกกลุ่ม และทุกสีเสื้อได้รับผลประโยชน์หมด20 ปีนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับมัน เพาะมาจนบ้านเมืองเราบอบช้ำมากณปัจจุบันในสภาเราก็ยังคิดเห็นต่างทางความคิดกันเลยนะครับแต่ถ้าเราจับโหมดตรงนี้ มารวมกันเนี่ยผมเชื่อว่าบ้านเมืองเราไปได้นะครับ
มีประเด็นอื่น ๆ ที่ท่านอยากสัมภาษณ์เพิ่มเติมไหมคะ
คือจริงๆแล้วผมก็ขอฝากนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ คนที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับและเพื่อนสมาชิกสภานะครับไม่ว่าจะเป็นวุฒิสภาหรือว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเองนะครับผมให้มองว่าประเด็นของพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขนะครับเป็นพรบที่จะสร้างประวัติศาสตร์ในเรื่องของทำให้บ้านเมืองเราสงบและบ้านเมืองเราได้ ปล่อยให้บุคคลที่เคยเห็นต่างทางการเมืองกลับมาสู่โหมดของการพัฒนาประเทศอย่างมั่นคงนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ทำให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้ทำให้กลุ่มไม่ได้ทำให้คนใดคนหนึ่งแต่ทำให้คนทั้งประเทศนะครับที่จะได้รับนะครับอานิสงส์ในเรื่องของคดีนี้นะครับแต่เป็นคดีที่เห็นต่างทางการเมืองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคดีที่เป็น ทำร้ายร่างกายคดีทุจริตเลือกตั้งที่ทุกคนกลัวกันนักหนาก็คือในเรื่องของการคิดว่าเราไปเขียนเพื่อ นิรโทษกรรมหรือว่ายกให้กับคนที่เขาโกงการเลือกตั้งทุจริตการเลือกตั้งไม่ใช่เราต้องเข้าใจว่าในเมื่อปีรู้สึกจะปี 56 57เนี่ยนะครับมันมีถึงขนาดไปปิดสถานเลือกที่เลือกตั้งนะครับโดยความคิดแตกต่างทางการเมืองกันในยุคนั้นเขาก็คือคนที่ไปปิดเขาคิดว่ายังไม่ให้มีการเลือกตั้งจนบ้านเมืองจะได้เกิดความสงบเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพรบฉบับนี้นะครับที่จะทำให้ประเทศชาติเราสู่โหมดของสังคมที่สันติสุขได้นะครับเพราะเราให้โอกาสและก็ให้อภัยทุกคนที่เขาเห็นต่างทางการเมืองครับก็ขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับและวุฒิสภาได้เล็งเห็นเหมือนกับที่พวกเราคณะกรรมาธิการนะครับเราไม่ได้ทำกันผ่านง่ายๆนะครับในชั้นกรรมาธิการนะฮะเราผ่านกันด้วยความลำบากเพราะกฎหมายเป็นกฎหมายที่ละเอียดมากนะครับแล้วก็ถกเถียงกันมากพอสมควรนะครับก็ฝากทางวุฒิสภาด้วยนะครับ
ค่ะก็สุดท้ายนี้ทางสำนักกฎหมายขอขอบคุณท่านวิชัยสุดสวัสดิ์เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับความกรุณาในการให้ความคิดเห็นทางวิชาการค่ะซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังติดตามพระราชบัญญัติฉบับนี้อยู่ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ